ทิศตะวันออกนะครับมุ่งหน้า นะครับได้อพยพเข้ามาอยู่เป็นจำนวน มากจำนวนหลายนะครับตามที่เพิ่นได้บันทึกข้อมูลไว้ ความเจริญได้เกิดขึ้น มาที่หมู่บ้านโนนสะอาดแล้วนะครับ ผู้คนก็ตั้งหลั่งไหลเข้ามา ตั้งรกรากทำมาหากิน เฮ็ดให้ ประชากรใน บ้านโนนสะอาดนี่ครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อมีคนเพิ่มขึ้นเรื่อยการขยับขยายของบ้านเรือนกะ กระจัดกระจายออกไปเฮ็ดให้กลายเป็นชุมชนใหญ่ครับ ประกอบกับช่วงนั้นอำเภอกุมภวาปีนี่ถือว่าเป็นอำเภอที่ มีเขตการพื้นที่การปกครองกว้างไกลครับ ทางราชการเพิ่นก็จังได้ ยกฐานะเพื่อความเหมาะสมในการปกครองชุมชน ได้ตั้ง บ้านโนนสะอาดนี่ขึ้นมาเป็นกิ่งอำเภอโนนสะอาด เมื่อวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2517 ในตอนแรกมี 3 ตำบลนำกันครับก็คือตำบลโนนสะอาดแล้วก็ ตำบลโพธิ์ศรีสำราญตำบลบุงแก้ว จากนั้นอีก 3 ปีต่อมาครับท่านผู้ชม เพิ่นก็ได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะ ให้ เป็นอำเภอโนนสะอาด โดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2520 บ้านโนนสะอาดแต่ก่อนที่สิได้รับการเปลี่ยนแปลงและก็ยกฐานะแยกโตออกมาจากอำเภอกุมภวาปี มาตั้งเป็นกิ่งนี่ครับเพิ่นก็ได้มีการประชุมปรึกษาหารือจากกลุ่ม ภาคส่วนนะครับหลายๆฝ่ายบ่ว่าสิเป็นข้าราชการพ่อค้าคหบดีประชาชนภิกษุสงฆ์แหละครับว่าควรสิจัดหาที่ดินสำหรับเป็นที่ก่อสร้างที่ว่าการอำเภอและก็หน่วยงานทางราชการนี่ไว้หม่องใดจังสิเหมาะสม ประกอบกับช่วงนั้นตอนนั้นครับประกอบด้วยตอนนั้นนายไพรัตน์สมณะ หรือสมณะนี่แหละครับนามสกุลเพิ่นนะครับ กะ อ่านได้สองเสียงสองสำเนียงนะครับอาจ บ่ฮู้ว่า สิเป็นสมณะหรือเป็นสมณะนะครับอันนี้ก็ถ้าผิดพลาดก็ต้องขออภัยพี่น้องนะครับใน เขตพื้นที่หรือว่าผู้เพิ่นเป็นเจ้าของสกุลนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นพ่อค้านะครับในตำบลโนนสะอาดได้แสดงความจำนงด้วยจิตอันเป็นกุศล ได้ยกที่ดินส่วนโต จำนวน 43 ไร่เศษๆครับ ให้ ตั้ง เป็น สถานที่ว่าการอำเภอและก็ศูนย์ราชการครับซึ่งอยู่ ระหว่างหลักกิโลเมตรที่ 64 ถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่น จากนั้นทั้งราชการเพิ่นกะได้จัดงบประมาณก่อสร้างมาให้ก็จังได้ดำเนินการก่อสร้างที่ว่าการอำเภอ บน พื้นดินที่เพิ่นได้มอบหมายหรือว่าได้อุทิศบริจาคนี่แหละครับ ลักษณะของพื้นที่ที่ตั้งที่ว่าการอำเภอโนนสะอาดกะ เป็นเนินสูงครับอยู่ห่างจากโต ตลาดโนนสะอาดนี่ประมาณ1 กิโลเมตร ในเขตพื้นที่ของอำเภอโนนสะอาดนะครับส่วนใหญ่แล้วบ่มีแม่น้ำสายหลักนะครับพี่น้อง สิมีกับเพียงลำห้วยขนาดเล็กครับบ่ว่าสิเป็น ลำห้วยเสือเต้นลำห้วยบุงแก้วลำห้วยโจดลำห้วยย่าง อ่างเก็บน้ำบ้านโศกหั่ง อ่างเก็บน้ำ ห้วยทราย โนนสะอาดนี่ครับเพิ่นมีภูเขาล้อมรอบอยู่2ลูกครับแต่ว่าเป็นภูเขาที่บ่มีความสูงชันคือ ภูเขาที่เฮาเห็นทั่วๆไปดอกครับนั่งรถสัญจรผ่านไปมากก็สิเห็นอยู่ดอกครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาระหว่างทางนั่นก็คือ ภูพันค่ำครับ ซึ่งเป็นแนวเขต แบ่งระหว่างอำเภอโนนสะอาดกับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี แล้วก็อีกภูหนึ่งก็คือ ภูเขาสวนกวางครับหรือว่าสถานที่ตั้ง สวนสัตว์เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละครับ เป็นแนวแบ่งเขตระหว่างอำเภอโนนสะอาดกับอำเภอเขาสวนกวาง แล้วก็ ส่วนหนึ่งของอำเภอน้ำพอง อำเภอโนนสะอาดอยู่ห่างจากจังหวัดอุดรนะครับ53 กิโลเมตร มีอาณาเขตพื้นที่ติดกับพื้นที่ใกล้เคียงก็คือ ด้านทิศเหนือติดกับอำเภอกุมภวาปีและก็อำเภอหนองแสง ฝั่งทิศใต้ติดกับอำเภอเขาสวนกวางและก็อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันออกติดกับอำเภอกุมภวาปี ฝั่งด้านทิศตะวันตก ติดกับอำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่นและก็ส่วนหนึ่งติดกับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี โนนสะอาดแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออก 6 ตำบล 66 หมู่บ้านครับ คือตำบลโนนสะอาดมี9หมู่บ้าน ตำบลบุงแก้วมี12หมู่บ้าน ตำบลโพธิ์ศรีสำราญมี9หมู่บ้าน ตำบลทมนางาม มี10หมู่บ้าน ตำบลหนองกรุงศรีมี11หมู่บ้าน ตำบลโคกกลาง มี13หมู่บ้าน ครับได้นำพี่น้องท่านผู้ชมมิตรรักแฟนเพจช่องใบบุญชาแนลครับเข้ามาเลาะ สัมผัส นะครับอำเภอโนนสะอาดและก็ได้ นำเรื่องราวความเป็นไปเป็นมาของชุมชนพื้นที่มาเว้าสู่พี่สู่น้อง ก็ได้เห็นบริบทบ้านบริบทเมืองเพิ่นแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็นับว่า มีการพัฒนานะครับแต่ก่อน หลายๆคนหลายๆท่านครับเฮาก็ เพียงแต่ นั่งรถผ่าน นะครับยามไปธุระปะปังนะครับก็บ่ได้เข้ามาสำรวจ หรือว่าเข้ามาเบิ่งนะครับพื้นที่ เศรษฐกิจเพิ่น หมดสู่หม่องสู่บ่อนจังซี่ครับ เอาล่ะครับพี่น้องได้พามาเห็นมาฮู้แล้วก็สิได้ เดินทางต่อครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า ส่วนสิเป็น บ้านใดเมืองใดก็ขอให้ท่านผู้ชมนี่ได้ติดตาม นะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับ เอาล่ะครับลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ